มันของมันดูดิกล้วยก่อน
อืม
อันนี้เป็นเลขนี้แล้วอันนี้เป็นเลขอันนี้
อืม
แล้วเป็นเลขนี้
เออ
ต้องดูดูตามแบบมันก่อนนะ
อืมฮึ
ดูตามแบบมันก่อนนะ ตามแบบมันนะตามแบบมันอย่างนี้นะ
อืมฮึ อืม
มันยาวลงมาอย่างนี้นะ
นะ
เฮ้ยมันยาวลงมาอย่างนี้อ่ะแล้วก็ตัวนี้นะ
อืม อืมฮึ
อ๋อตามแบบเขาเขียนไว้นะ
เออ
ตามแบบเขาเขียนไว้ทำการบ้านนะ
ทำ ทำการบ้าน
ใช่ทำการบ้าน
อืม
เพราะเขาเขียนแบบนี้ใช่ไหม
เขียนแบบไหน
ไม่ใช่ของของมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืม
โอ้ไม่เหมือนกันเลยนะ
อืม
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืม
เป็นอย่างนี้ออกมาอย่างนี้นะ
อืม อืม
นี่เนาะตรงๆนะ
อืม อืม
อันนี้ไม่เอานะอันนี้ไม่เอานะ
ฮะ เออ
อันนี้ไม่เอาเอาแบบนี้มันตรงๆของเหมือนกันของของเขาน่ะ
เออ เออ
อ๋อ
อืม
มันเขียนไม่เป็นว่ะ
อืม
ทำการบ้านไม่เหมือนกันเลย
นะ
ใช่ทำไมทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อ่ะทำมาใหม่
อืม
อย่างนี้นะตรงนะ
อืม อืม
แล้วเราเราดูตัวนี้ดีๆก่อนนะ
ตัวไหน
นี่ มันเป็นอย่างนี้
อืม
หัวอุ้ย
อืม
หางยาวมากเลย
อืม
อันนี้ก็ตรงแล้วนะนี่
อืม
เหมือนกันแล้วนะ
เหมือนกันละ
ทำการบ้านเหมือนกันแล้วนะ
อืมเนี่ย
การบ้านเหมือนกันแล้วนะ
อืม
เราทำอย่างนี้นะ
อืม
เรามาข้างล่างกันดีกว่านะข้างล่าง
เอา เดี๋ยวเขียนข้างล่างอีก
ใช่นี่ไงข้างล่างกันว่าที่ถุงเงินนอนอยู่นี่เมื่อคืน
อ่ะอ่ะ เออ
ถุงเงินนอนอยู่นี่เมื่อคืนนะ
นะนะ
ใช่
อืม
ก่อนบ้านของเงินนะ
อืม
ทำไมมันเย็นอย่างนี้
เออ เอา
ต้องทำให้มันตรงกัน
นะ
ใช่ อันนี้มันเป็นมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
เออ
ไม่ได้อันนี้มันเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะ
อืม
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ไม่เอานะ
เออ
อันนี้ไม่เอานะ
อันนี้ไม่เอา
ใช่
อืม
เอานี้นะ
เออ
นี่ข้างล่างนะ
อืม
ข้างล่างนะทำกัน
อืม
ทำบ้านข้างล่างกันนะ
อืม
นั่นทำไงอ่ะมัน
เอออันนี้ทำข้างล่าง
ใช่ข้างล่างนะ
อืมอืม
เอ๊ะ เท่าไหร่
อืม
มันเป็นข้างล่างแบบนั้นนะ ไม่ใช่บนเหรอ
นะ
ไม่ใช่บนเหรอ
อืม
ไม่ใช่บนเหรอ
ไม่รู้สิ
กล้วยทำไมอยู่ข้างบน
อืม
มันก็สามตัวนะตัวนั้นนะ
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม
สามตัวนะ
อืม
มีสามตัวตรงๆนะพ่อไหว
อืม
ใช่ไหม
อืม
ตัวนี้มันสองตัวนี่นะ
อืม
เอาข้างบนไปด้วยนะ
เออ
บอกข้างบนด้วยนะพ่อไหว
ฮะ
ไม่รู้มันมาข้างบนด้วยนะ
มันมาข้างบนด้วย
แต่อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
อืม
อย่างนี้ป่ะ
เออ
นี่ มีอย่างนี้ป่ะ
ไม่รู้สิ
อืม เห็นไหม
อืม
ทำไมเป็นอย่างนี้ ไหน
อืม
มันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้สิ ถุงเงินก็เขียนดิมันเป็นยังไง
มองแล้วมันมัน มันนี่เป็นเลขอะไรพ่อ
อืม
นี่
มันเป็นเลขอะไรล่ะ
เป็นเลขอะไรไม่รู้อ่ะมันเป็นหัวขึ้นอย่างนี้
อืม อืม
ทำการบ้านแบบนี้ใช่ไหม
อืม
ทำการบ้านเป็นแบบนี้นะ
อืม
ก็ทำการบ้านแบบนี้นะ
อืม
มันยังไงดีนะมันจะเป็นแบบที่ที่เหมือนเขาทำไว้อ่ะ
อืม
ทำแบบนี้ใช่ไหม
อืม
ถ้ามันทำแบบนี้ใช่ไหม
อืม
แบบนี้มันถูกไหม ถูกไหม
ไม่รู้สิถุงเงินว่าถูกไหมล่ะ
ถ้าทำไมเป็นอย่างนี้ นะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้อ่ะพ่อไหว
อืม
มันเป็นอย่างนี้
เนี่ย
ใช่ มันเป็นแบบนี้น่ะ เป็นแบบนี้
อืม
เป็นแบบนี้นะ
อืม
ถ้ามันเป็นแบบนี้นะพ่อไหว
อืม
ใช่ไหม
อืม
เป็นแบบนี้มา นี่
อืม
มันทำกันบ้านแบบนี้ถูกไหม
อืม
ถูกไหมพ่อไหว
ถุงเงินทำถูกไหมล่ะ
มัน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 เหมือนของเขาไหมน่ะ
อืมไม่รู้สิ
เหมือนนะ มันเหมือนของเขานะ
อืม
แล้วนั่นนี่
อืม
ถ้าอันนี้มันมันเป็นเหมือนมันเป็นแบบนี้นะ
อืม
เอ๊ะ ทำไมมัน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  มันเป็นแบบนี้ พ่อไหวทำไมมันเป็นแบบนี้
อืม
แล้ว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 มันก็เป็นแบบนี้
อืม
ใช่ไหม
อืม
ของเงินก็จะของเงินจะทำแบบนี้อ่ะ
นะ
ใช่ของเงินทำแบบนี้นะพ่อไหว
อืม
ทำแบบนี้นะเหมือนเขาเลยนะ
อืม อืม
เหมือนทำเหมือนเขานะ
อืม
ทำอย่างนี้นะ
อืม
นี่นี่เป็นแบบนี้นะ
อืม
นี่แบบนี้อันนี้ไม่เอานะพ่อไหว
อืม
อันนี้เป็นขาจ้างมันนะ
อืม
เป็นเป็นตัวจ้างมันนะเป็นตัวจ้าง
อืม
แล้วก็เป็นอย่างนี้
อืม
อย่างนี้ใช่ไหมพ่อไหว
ไม่รู้สิ
ถุงเงินทำเป็นไหม
อืมทำเป็นไหมล่ะ
ไม่รู้สิ
อืม
แล้วก็เป็นอย่างนี้นะ
อืม
มันเป็นเหมือนกับที่ ทำกันบ้านนะ
อืม
พ่อไหวดูดูกันบ้านนะ
อืม
กันบ้านของเงิน ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
พ่อไหวดูดีๆนะ
อืม
นี่ แล้วก็ แล้วก็มันเป็นอย่างนี้นะ พ่อไหวดูดีๆนะ
อืม
นี่เป็นอะไร
อืม
เป็นอะไรนะ
อืม
การการบ้านของเงินเป็นแบบนี้นะ
อืม
นี่ไง
ได้เออ
พ่อไหว ใช่ ของเงิน
ถูกไหม
เฮ้ยถูกสิ
ถูกไหม
ใช่
อืม
นะ
เออ
พ่อไหว
เออ
แบบนี้เลย
นี่ถุงเงินทำทำการบ้าน
ใช่การบ้านของเงิน
อืม
การบ้านของเงินนะ
เออ
อันนี้เขาทำให้ถูกยังไงล่ะ
อืม
อันนี้ก็ก็หมายเลข หมายเลขว่า
อืม
เขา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 ทำถูกอย่างนี้
อืม
นี่เขาทำถูกแบบนี้
อืม
ถูกแบบนี้นะ คุณครูที่สอนถุงเงินเขาเขียนแบบนี้
อืม อืม
แล้วก็ตัวนี้ก็ถูกเหมือนกัน
อืม
เขาเขียนแบบนี้
อืม
ถูกเหมือนกันนะ
อืม
ตัวนี้ถูกเหมือนกัน
อืม
เขาทำถูกยังไง ทำถูกแบบนี้ใช่ไหม
อืม
นี่ไง
อืม
เท่าไหร่ถุงเงินจะไม่ปริศนาแล้วนะ
อืม นะ
ถุงเงินให้แบบนี้อ่ะ
ชัดๆเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
นี่แหละ ใครซื้อก็ซื้อเลย
อืม
ซื้อเลยนะ
นะ
ใช่ มีงัวขายงัวนะ
นะ
มีงัวขายงัว
มีงัวขายวัว
แล้ว ใช่แล้วก็ใครใครมีข้าวทำนาขายข้าวไปเลย
อ่า โอ้ขายวัวซื้อเลยขายข้าวซื้อเลย
ครับ
อืม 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 เอา อืม นะ ตัวนี้นะ ทำถูกแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้ยทำถูกแล้วถุงเงินทำการบ้าน
ทำงานได้ที่หนึ่งเลย
อ่า โอ้ทำการบ้านได้ที่หนึ่งเลย
ครับ
โอ้
กันบ้านที่หนึ่งเลยนะ
อืม
ของเงินทำกันบ้านได้ที่หนึ่ง บอกไม่น้อยด้วยนะ
อืมอืม แม่น้อยดูอยู่แม่น้อยก็รู้หรอก แม่น้อยกำลังดูอยู่ แม่น้อยดูอยู่มั้ง อืม
ไม่น้อย
อืม
เงินทำกันบ้าน
เออ
แม่แม่จอยของ
แล้วทำไมมันมีทั้งสามตัวทั้ง ทั้งบนทั้งล่างอะลูกอันไหนเป็นล่างอันไหนเป็นบนล่ะ ถุงเงินไปเขียน
ก็ก็ก็
ไปเขียน
ก็ถุงเงินทำให้แล้วอ่ะก็ซื้อเอาสิ
ถุงเงิน ถุงเงินไปเขียนอะไรเป็นบนน่ะ ไปเขียนอะไรอยู่ข้างบนเมื่อกี้นี่
ตัวนี้
นะ
ตัวนี้นะ
เออ
มันมามามาล่างบนด้วยนะ
โอ้เหรอ
ใช่มาล่างบนเลยนะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้ล่างบนเหมือนกัน
เอ้า
ก็ซื้อเลยมีงัวขายงัวใครมีใครข้าวก็ขายข้าวไปเลยนะ
อะไร
ใช่ซื้อเลย
อ๋อ
ซื้อเลยซื้อเลย
ซื้อเลยซื้อเลย
ใช่ซื้อเลยนะ
อืมอืม
ถุงเงินให้แล้วถุงเงินถุงเงินไม่ปริศนาแล้วถุงเงินไม่บอกปริศนาแล้วนะ
อ๋อ
ถุงเงินจะให้
อ่า
ให้ให้ให้ถูกทุกคนเลย
ให้ตรงๆเลย
ใช่แล้วถุงเงินให้ตัวนี้
อืม อืม
ถุงเงินให้ตัวนี้
เออ
แล้วก็ อืม ขายงัวซื้อเลยนะ
โอ้ขายวัวซื้อเลย
ใช่
อืม
พี่เฮียงทำไมไม่มีงัวกับเขาอ่ะ
เออหันมาให้ เอฟ ซี ดูหน่อยสิลูก
นี่ไง
อ่า
ซื้อไม่ได้เลยนะ
อ่า อืม
กันบ้านถุงเงินนะ
อ่า
กันบ้านของถุงเงินนะ
อ้าวน้องถุงเงินทำการบ้านครับ เอฟ ซี ครับผม
ถ้าทำกันบ้านเมื่อคืนถุงเงินก็ทำตัวนี้
อ่าเออ หกเจ็ดหนึ่งเก้าสองเจ็ด นะครับหกเจ็ดหนึ่งเก้าสองเจ็ด
ถุงเงินให้ตัวนี้
เออ
ถุงเงินกันบ้านงวดที่แล้วอะถุงเงินชี้ชี้จะให้ตัวนี้ถุงเงินมองเห็นอยู่
เออ เออ เออ
ถุงเงินลืมไป
นะ
ใช่
เออ
ตัวนี้ให้ตัวนี้
อืม อืม
ถุงเงินลืม
อ่ะ อ่า
ถุงเงินลืมถุงเงินน่าจะให้ปริศนาโมโหให้พี่หนุ่มก็เลยไล่พี่หนุ่มออกไปเปิดประตูพี่หนุ่มก็ก็มันมันใต้ห้องน่ะแต่เมื่อคืนพี่ถุงเงินนอนตรงนี้
อ่า ตรงเงินเริ่ม นะ อ่า อ่าเข้านะครับ มีแต่สองตัวถุงเงิน เน้นไป เน้นไปที่หกหนึ่งนะครับอีพีผมหกหนึ่งล่าง
ถุงเงินให้ตัวนี้
อืมอืม อืม
ถุงเงินให้ตัวนี้
อ่า
ให้ดูถุงเงินนะรีบเข้ามาดูเลยนะอย่างนั้นไม่ได้
อ่า อ่า
ถ้าเราไหนจะดูถุงเงินก็เข้ามา
อ่าเอา
ดูได้เลย
ครับเอฟ ซี ครับผมอืม
เออถุงเงิน
สำหรับน้องถุงเงิน ให้สามตัวเก้าสองเจ็ด แล้วก็หกเจ็ดหนึ่งนะครับเอฟ
อืมถุงเงิน
ซีครับ เก้าสองเจ็ดแล้วก็หก
ตัวนี้
หก เจ็ดหนึ่งรวมแล้วมันก็มีตัดสองตัวก็มีเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า หกเจ็ดเจ็ดหกครับ แล้วก็หกหนึ่งหนึ่งหก
ถุงเงินไม่ได้ไปไหนนะถุงเงินอยู่กับแม่กับพ่อทั้งวัน
นะครับ อืม สองเจ็ดเจ็ดสองครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
เอฟ ซีครับผมแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ เอฟซีครับ
ถุงเงินให้ตัวนี้นะ
อืม
ไม่ไหวถุงเงินเล่นแต่เมื่อคืนแล้วนะ
อ่า เออเออนะ
ทำกันบ้านใช่
เออ เอา โชคโชคมันมันลำลำด้วยครับ เอฟ ซี ครับผม วันนี้น้องถุงเงินอยู่บ้าน เขียนการบ้านให้นะครับ เอฟ ซี ครับ เอาไปพิจารณาดูครับ เอฟ ซี ครับผมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ